ใน อี พี ที่แล้วนะครับเราก็ได้เปลี่ยนจากผลโกมุโกมุเป็นผลกุลากุลาหรือผลสั่นไปที่เรียบร้อยแล้วหรือก็คือผลของพ่อหนวดขาวของเรานั่นเองใน อี พี ที่แล้วน้องๆก็พาเราไปเก็บ mastery ของผลสั่นจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบไปที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบัน quest ที่เรามาถึงก็คือเกาะของมารีนฟอร์ดนั่นเองจริงๆเกาะนี้เราสามารถมาได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแต่เผลอเก็บเลเวลเกาะเก่านานไปหน่อยใน อี พี นี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไปติดตามกันนะครับ
เออ นี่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 
อย่างแรกเวลามาถึงเกาะใหม่สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือ save เกาะนั่นเอง
ว่า คนเสียงตีมอน
และที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือเรามาถึงเกาะปุ๊บเราได้เจอบอสหนวดขาวเลย ศึกผลกุละกุละเอื้อ แรงเกิน
ปล่อยพี่พี่นึกว่าโดนบอสตัวขาวเหรอ
ใช่ ตีฮ่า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 
ว้ายเจ้าของผลเตห้าห้าห้าเอา เอาผลมา เอาผลมาเดี๋ยวนี้ มาตีทำไมวะเนี่ย ตีได้ปะ อ้าโดนโดนขาวฆ่า
ที่ผมหาบอสไม่เจอ
เขาตีกันเป็นกลุ่ม
เวลเขาเยอะไง
แล้วเราเราไปตีหนวดขาวทำไม ช่วยอะไรได้
มาลัดเอาของ
แล้วหนวดขาวตายยัง
ผมหาไม่เจอเลยที่อยู่ไหน แต่อยู่ๆบอสหนวดขาวก็หายไปหายไปเลยไม่รู้ว่าตายไปแล้วหรือเปล่า
เอ้มอน ใครตีมอน แล้วหนวดขาวตายแล้วเหรอโดยที่เราไม่ได้เลยเลย
อ้าวเหรอ
เรามาทำอะไรที่นี่นะ
มาดู
มาดูเขาตีหนวดขาว อ๋อเกาะนี้มันเกาะ quest
ฮะ เอ้าก็ก่อนนี้นี่เราแล้วเราเวลนี่นี่
ใช่ใช่เวลที่นี่ หนวดขาวตายไปแล้ว
ในก่อนนี้ก็จะมี quest อยู่ทั้งหมดสอง quest นะครับใน quest แรกที่ผมรับจะเป็น quest ตีบอสนะครับรับได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบบอสตัวนี้นะครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop ผ้าคลุมด้วยนะผมเองก็มีน้องมาช่วยตีก็เลยตบบอสได้ง่ายหน่อย ใช่ใช่ใช่ แล้วมีตัวเดียวเนี่ย quest อะ
เออ
คือมีแค่ตัวเดียวหรือว่ามันมอนมีหลายตัววะ มีหลาย quest เหรอ
มอนมีมีมีสี่ตัวฝั่งพี่อะ
สี่ตัวและใน quest ต่อไปที่เรารับจะเป็น
อีกอันหนึ่งเป็นเวลร้อยสามสิบที่เป็นตีบอส
quest ตีมอนทั่วไปในเกาะรับได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ มอนตัวนี้จะอยู่บริเวณรอบๆที่จอดเรือนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาโดยใน
เราต้องไปตีตรงขอบขอบ
quest เนี่ยเขาให้ฆ่าทั้งหมดแปดตัว
อะไรอะอะไรอะเอ็นพี
ในตรงนี้เราก็เจอเอ็น พี ซีขายปืนนะจะมีปืนทั้งหมดสามประเภทให้เรา
ซี อะไรอะร้านค้า
มีปืนค่ะ
ซื้อเลย
เออซื้อปืนมามาล่างมอน
Slingshot เอ๊ะเอ๊ะ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่หลุมนรกของการเก็บเลเวลอันยาวนานนะฮะแล้วก็คือตีตัวเนี้ยแปดตัวไปเรื่อยๆแล้วก็วนสลับไปดูบอสว่าเกิดเมื่อไหร่แล้วก็ตีบอสวนไปวนมาเงี้ยเรื่อยๆยาวๆเลยเหมือนเดิมครับต้องขอขอบคุณน้องๆที่มาดู stream แล้วก็มาแบกพี่เก็บเลเวล ทำให้การเก็บเลเวลเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลย
ถ้าเราไปฆ่าผลพระได้ไหม ผลพระ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา น่าจะมาช่วยฟาร์ม แต่แค่แบบว่า ทำตัวโดนลูกหลง
อ๋อ
แต่บางครั้งน้องก็ฆ่าพี่เล่นเช่นกัน
อ๋อน้องเรียกไปตีบอส
แบบนี้นะครับ
เดี๋ยวน้องใน stream บอกว่าจะมาฆ่าผลพระที่ทำพี่ตายเมื่อกี้ <laughs> มันเดือดจัด
ไม่ตายวะ
อ๋อ มันแค่ฟิวไม่ต้องไม่ต้อง
หลังจากเก็บเลเวลได้สักแป๊บหนึ่งน้องๆก็เริ่มมานั่งเล่นกับเราแล้ว
กระบอกไคโด
กระบองแม่งก็ใหญ่เกิน
มีกระบองไคโดเลย
โอ้โหอย่างเท่อะ
บอสจะไม่เกิดที่ร้อยสามสามนะ
ตอนนี้จะเป็นช่วงที่น้องๆเริ่มพิเรนเอาผลแปลกๆมาให้เรากินเล่นแล้ว คือตอนเนี้ย ตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบเชื่อจริงๆเว้ยว่าผลที่น้องโยนให้แม่งดี
ไม่รู้จุดเกิด
แล้วก็สงสัยว่าผลคือผลอะไรวะ เนี่ยตอนนี้เชื่อจริงๆนะ เกือบเกือบจะกดกินแล้วจริงๆอ่ะ ผลเนี้ย ไอเราก็เชื่อเต็มที่เลยเว้ย
พี่น้องป้ายยาปอนว่ะ
น้องให้เติม
เอ๊ะน้องเอาผลมาให้ปอนคือการป้ายยาไว้ตอนนี้
อ๋อแบบว่ากินอันนี้สิดีกว่าอ๋อต้องเชื่อมั่นในหนวดขาวเลยวะ เป็นผลที่หนวดดำอยากได้นะ น้องเอาอะไรมาป้อยป้าย
แบบ น้องบอกว่าแบบเด้งไปเด้งมา
อะไรวะ
กินแทนผลสั่นนี่ อาจจะเหนื่อยขึ้นก็ได้นะตอนนี้
แต่จริงๆมันได้มามันก็ฝากแบบเดียว
ฮะไม่
มาสเตอร์มาสเตอรี่มัน น่าจะไม่ยาก
ลองดูพี่ลองดู
ทีเลนนะ แต่ผลขาวหายากนะ
ถามจริง
เออน้อง
คือตอนนี้ถ้าไม่ได้พี่แอร์ช่วยเตือนจริงๆว่าผลสปริงของเบลลามี่มันกากเนี่ยคือกดกินจริงๆแล้วนะเว้ย
ไอ้ไอ้ที่ไม่กินไอ้ผลแน่
<laughs> ถึงขั้นแบบว่าต้องไปเปิดดูว่าเฮ้ยผลเนี่ยมันราคาเท่าไหร่มันดีจริงเปล่า
น้องบอกผลเด้งไปเด้งมาพี่ สปริงฟู้ดอะ
เดี๋ยวสปริงมันกาก เบลลามี่ไง ปอนกินไปแล้วเหรอ
ไม่ผ่านเหรอ ยังยัง
มาไปกินผลเบลลามี่เนี่ยนะ กินไปแล้วเหรอ
ยังยังพี่ แล้วกินผมจะเก็บเวลยังไงอะ
เบลลามี่ เบลลามี่มันผลกากผลแบบ ตังห้าพันซื้อได้อะ
ใช่เหรอพี่
เออมีขายห้าพันผลสปริงอะ เด้งไปเด้งมา
ไม่ถูกไม่ใช่
คือตอนนี้ถึงแบบไปเปิดเปิดเว็บดูจริงๆนะว่า
เดี๋ยว
เออ
เฮ้ยผลมันดีหรือไม่ดีจริงวะ พอเห็นเท่านั้นแหละ โยนแม่ง
มันเริ่มแบบว่า
พอเก็บเลเวลได้สักแป๊บหนึ่งน้องๆก็เริ่มแบบ hard sell แล้ว
สงบแล้วฟาร์มเองได้ไง
อะไรวะ
พี่สนใจกินผลนี้ไหมพี่สนใจกินผลนี้ไหม ไอเราก็ไม่รู้เนาะแต่ละผลที่น้องให้มามันคือผลอะไร เนี่ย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 เอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้ว
ใช่เหรอนี่ผลพระ
คือตอนนี้ระแวงจริงเว้ยกลัวแบบกลัวน้องแม่งหลอกเหมือนผลสปริงอีกไม่กล้าเอาผลอะไรสักอย่างเลยเว้ย
เออ อ่า
ก็เลยยอมใช้ผลกุลากุลาผลสั่นต่อไปดีกว่า
ผล พระพุทธองค์
ผงพระพุทธรูป มันดียังไงวะไอ้ผลพระเนี่ย เห็นกินแล้วก็ตัวใหญ่แล้วก็ทำอะไรได้
มันเวลง่ายอะพี่
หลังจากนั้นเราก็วน quest อยู่อีกแป๊บหนึ่งรอพี่แอร์กุยของเรา มี quest ก่อนต่อไปแล้วก็ได้ย้ายไปทีเดียวเลย ก็วนเวลอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งอะ จนกว่าพี่แอร์กุยของเราจะเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะเพราะว่า map ต่อไปอะมันต้องการเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบในการรับ quest ก็คือของ map สกายเปีย อ่าพอพี่แอร์กุยของเราเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบก็เตรียมตัวออกเรือไปสู่เกาะสกายไอแลนด์หรือสกายเปียในโลกของวันพีซนั่นเอง
เป็นโลกของโซล อันนี้เกาะ เกาะอะไรฟ้านี่อะไรอะไรวะ
อันนี้จะเป็นเกาะทองฟ้านะครับ map ต่อไปที่เราจะไปถึงเนี่ย
ไอ
ในสุดก็เห็นเกาะแล้วเกาะสกายแลนด์หรือเกาะท้องฟ้านั่นเอง
พลังการบิน
ที่เราจะสามารถ โดนน้ำนี่ดันขึ้นได้ไหม เอาไม่ได้
ได้ขึ้นน้ำตกเลย
ฮะต้องเดินขึ้นนี่
เออกระโดดขึ้นเมฆ เอ้ยอันนี้ใช่ bandit ไหมเอ้าอันนี้ไม่ใช่ bandit
บอกเลยว่ากว่าจะถึงข้างบนไอ้ตรงที่รับ quest ได้อะ
แล้ว bandit อยู่ไหน
อ้าว
โคตรไกลเลย
พี่ทำอะไร พี่อยู่ไหนเนี่ย
ไกลมาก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 
อยู่บนเกาะลอยฟ้าแต่ว่าหามันไม่เจอ
พอมาถึงแล้วสิ่งแรกที่เราต้องทำเหมือนเดิมครับกด save จุดเกิดก่อนกันพลาดไว้เผื่อโดนมอนตีตายยังไงก็ต้องตายอยู่แล้ว <laughs> เกมนี้แม่งมอนโหดเหลือเกิน
ยาวไกลจะจัด
มอนสี่ตัวลูฟี่ก็ดูเป็นเป้าหมายเดียว ดูแบบ
quest แรกของเกาะนี้ก็คือ
เห็นข้าง
Sky Bandit นะครับ
อืม
จะเริ่มทำได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบจะต้อง
กลายเป็นดิ
บอลเออที่แข่ง
ตีให้หมดเจ็ดตัวได้ อี เอ็กซ์พีสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะฮะ
เจอแล้ว ประเด็นคือ ใช่เหรอพี่
ตัว Sky Bandit นะครับก็จะอยู่ตรงเกาะสีขาวๆตรงนี้เลย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือวนเก็บเลเวลยาวๆเลยจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเพื่อให้รับ quest ต่อไปได้นะฮะตรงนี้ก็จะเวลค่อนข้างลำบากหน่อยเพราะว่า เราต่อยมอนแบบหลายทีก็จะตาย คือวนเก็บเลเวลอยู่ตรงนี้นานมาก ดีนะมีน้องๆคอยช่วยเก็บเลเวลให้อ่ะ ตอนนี้เราก็เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็เตรียมตัวเปลี่ยนไปตีมอนตัวต่อไปได้ ไปไป
ที่เอาผลยางไปให้บอล
quest ต่อไปที่เราจะรับก็คือให้เราฆ่า Dark Master นะครับ รับได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านั่นเอง ตรง monster เนี่ยจะอยู่เกาะข้างๆกันเลย จะอยู่เกาะข้างบนของมอนตัวเมื่อกี้เนี่ยครับ ตรงนี้ค่อนข้างก็จะฟาร์มเลเวลง่ายหน่อยสำหรับผลสั่นนะก็คือใช้ skill
อะ แบบ แต่ว่าเสียงเยอะสุด
เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนเรียกขึ้นสึนามิมา มันจะโดนมอนทุกตัวเลย แล้วก็ลากมอนมาตีทีเดียวมันจะง่ายมาก
แต่ว่าไปนอนเล่นมา เมาเรื่อง
ง่ายกว่าตรงเมื่อกี้เพราะมอนตรงเมื่อกี้มันอยู่ห่างกันเยอะ
เป็นเด็ก
ในตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรมากครับ ก็เก็บเลเวลกันไปยาวๆ เก็บไปเรื่อยๆแหละจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงจะเปลี่ยนเกาะได้ เพราะถึงเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบก็จะมี quest ในเกาะต่อไปขึ้นมานะครับ พอเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเกาะนะครับ แต่ก็เปลี่ยนไปตีตัว Sky Bandit แทน เพราะว่าพี่แอร์เลเวลน้อยกว่าเรา แล้วก็จะไปพร้อมๆกันก็คือให้พี่แอร์เขาไปตีตัวเมื่อกี้แทน เพราะมันค่อนข้างเก็บเลเวลง่ายกว่าตัว Sky Bandit มาก ตอนนี้พี่แอร์กุยของเราก็เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้ว เตรียมตัวย้ายเกาะไปเกาะต่อไปได้ go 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 ซึ่งระหว่างทางที่เราจะไปเกาะต่อไปนั้น แล้วก็ได้แวะเกาะลิงเพื่อจะมาสุ่มผลไม้ปีศาจกันอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยพอได้
แต่มากดสุ่มปุ๊บเอ้า
ผล
ยี่สิบเก้าทีพี่
ติด cooldown ยี่สิบเก้าทีกลายเป็นว่า
เอ้า แล้วก็ฟาร์มไปเลย
จากที่เราสุ่มครั้งที่แล้วอ่ะแม่งยังยังไม่ถึงสองชั่วโมง
เอองั้นรอวันหลังไหม
ต้องรอไปก่อน หลังจากนั้นน้องๆก็
เฮ้ย
เอ้ยใครฟาร์มอะไรวะ
เหมือนเอาผล ผลอะไรไม่รู้ตอนแรกอ่ะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นผลประตูแหละ พาเรามาที่ไหนก็ไม่รู้
ที่ไหนวะเนี่ย
นั่งดูแบบเอ้ย
หาลิง
เกิดอะไรขึ้นวะ
ผลประตูใช่ไหมที่มันทำทำได้
นั่นดิ มันเอฟเฟกต์ขนาดนี้เลย อ้าวพี่
ยัง ยังไม่หยุดเล่นอีก
เดี๋ยว
ยังไม่หยุดเล่นอีก ยังวนกับผลประตูวนไปวนมาอยู่ได้
ไม่มัน เอ้ยอยู่มีผลในนี้ในมือผลใน บากี้
นี่ไงรายการฟ้ามีตาพี่
ฟามิตา
สนามพีพีวะเนี่ย
ฟาพีพีที่เห็นมีไปซีมันให้คราฟแบบคราฟของก็อยู่แบบอัปเกรดยาก
สุดท้ายก็ยังไม่ได้ไปไหนสักทีมัวแต่นั่งเล่นสุ่มผลไม้โยนผลไม้กันไปมา
ผลช็อป
สี่ วาย
นั่งดูว่ามีผลอะไรบ้าง ตอนแรกก็กะจะนั่งเรือแหละแต่อยู่ๆน้องก็เปิดประตูพาเราไปเกาะ
ได้แล้วอะไรเนี่ย
ที่ quest ต่อไปเฉยเลย
เอาผลประตูอะไปว่า
เพิ่งรู้ว่าผลประตูมันทำได้ขนาดนี้เลยเนี่ย แบบ warp ไปไหนก็ได้หรอ ตอนนี้แล้วก็มาถึงเกาะคนคุกเรียบร้อยแล้ว หรืออิมเพดาวนั่นเอง
save ขึ้นหน่อยเดี๋ยว
ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาจบที่เกาะคนคุกหรือ Impel Down นั่นเอง แล้วก็ค่อยไปต่อใน อี พี หน้านะครับ ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตต่อไปเรื่อยๆ ให้จนกว่าจะถึงเลเวลตันไปเลย แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ช่วยเราเก็บเลเวลทำให้เราเก็บเลเวลขึ้นง่ายมากมากๆมากๆเลย ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ